สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิว ตัว โอลิเวอร์ แต่โอลิเวอร์140นะแต่ไม่ max <laughs> ไม่มีกบ โอเค มาดูตัวกันก่อนนะ โอเคนี่ ผมจะใส่เกียร์ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ25 ล้านเองอะ เดี๋ยว ขอเปลี่ยน option กัน option อันนี้ไม่ค่อยดีฮะ ขอเป็นพลังชีวิตได้ไหม โอเค อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ กิวยกเลิก ทักษะอมตะของศัตรู สร้างความเสียหาย 3,200% โจมตีให้ศัตรูถอยหลังด้วย สกิล2ฟื้นฟูพลังชีวิต ก็ดี แต่ ก็ค่าปกติเลย โอเค เดี๋ยวต้องสุ่มกบด้วย คือไม่ได้สุ่มกบเลย นี่ โอเค เยี่ยม เน็ตเป็นอะไร โอเค ก็กบอะ กบฟ้า กบฟ้า ฮัลโหล เกลียดตัวนี้ยังเลย ยังเลย โอ้อันต้าฮัลโหลไม่ได้เลยเหรอ เกลือยิง เกลือสุดๆบอกเลย โอเค กบไม่มีอะไรละ เฮ้ยเร็ว โอเค ตัดเลยกัน มา โอเคนี่ ผมได้แล้ว ไม้พลัง โอเค ดูว่าผมจะมาแทนอดัมนะ ถ้าปั้นแม็กอะ โอเค โอเค ก็ได้อยู่ อยากได้ Baki แต่ไม่อยากได้ธาตุไฟ <laughs> โอเค ไปที่ stage หลักกันเลย เดี๋ยว กลับก่อน ลืมดูว่ามัน buff อะไร เพิ่มพลังโจมตี ก็ถือว่าใช้ได้ แต่เอามาทำไมก่อน ไปที่400โอเค ทีมหนึ่งแล้วกัน ทีมหนึ่งไม่ใช้ เฮ้ย อีกแล้ว โอเค ได้ละ ไม่มีตัวอะไร โอเค มา ไป ดูกันว่ามันจะใช้ skill ได้แค่ไหน โอเค ไป มาถึงก็ buff ก่อนเลย เออ ก็ว่าใส่เกียร์ดีนะ แต่ทำไมไม่ใช้ skill อะไร skill หนึ่งเลย อ๋อ อู้ มันไม่ชอบใช้ skill หนึ่งไง เริ่มมีปัญหาละ กำละ ตีเบามากเลย เบาจริงนะเนี่ย เฮ้ย โอเค ไป พอ เรียบร้อย จบละ ไงต้องปั้นแม็กอะ ปั้นไปแล้ว ใส่กบไปแล้วโอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม